ข่าวประจำ รายการวันนี้นะครับ ข่าวสำคัญซึ่งผมถือว่าเป็นปรากฏการณ์ ที่มีลักษณะสอดคล้องกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์วันนี้ นั่นคือ เหตุการณ์ 90 ปีชาตการของจิตรภูมิศักดิ์ หลายคนรู้จักจิตรภูมิศักดิ์นักต่อสู้รุ่นก่อนๆรุ่นปัจจุบันก็เริ่มเรียนรู้ ว่า จิตรภูมิศักดิ์เป็นใคร แต่สิ่งที่มันสอดคล้องกับวันนี้ก็คือ วันที่จิตรภูมิศักดิ์เขาตาสว่าง เมื่อ70 ปีที่แล้ว70 กว่าปีที่แล้วครับ สิ่งที่ จิตรภูมิศักดิ์เขานำเสนอ ปรากฏว่ามันได้เป็นบทพิสูจน์แล้วว่า เยาวชนของเราที่เก่ง คนไทยที่เก่งมีมาตลอด แต่ว่าระบบนี้มันทำลาย ผมเอาเรื่องจิตรภูมิศักดิ์ ชาตการ90 ปี มาคุยกับท่านวันนี้เป็นบทส่งท้ายเนี่ย ก็เพื่อให้เห็นถึงความ เลวร้ายของระบบเผด็จการไทยที่มันทำลายคนเก่งๆมาตลอดแล้ววันนี้มันกำลังจะทำลายเด็กๆที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง ไปดูประวัติเด็กๆเหล่านี้เลยครับเป็นเด็กเรียนเก่ง ยีเนียสทั้งนั้น ดังนั้นคลื่นของเยาวชนที่เก่งมีความสามารถแล้วอยากจะเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีอย่างสันติเนี่ยมันมีมานานแล้วแต่มันปิดประตู ดังนั้นเรื่องราวของจิตรภูมิศักดิ์ นะครับเป็น เรื่องที่ผมจะมาคุยกับท่านวันนี้ผมเลยเอาภาพบางคนอาจจะไม่เคยเห็นภาพของจิตรภูมิศักดิ์นะครับ อาจจะเป็นไปได้ก็เอามาให้ท่านดู แล้วให้ นำมาประสานกับขบวนการที่เกิดขึ้นวันนี้ และวันนี้ก็เกิดการท้าทายคือ การปิดโรงเรียนฮะ การปิดโรงเรียนบดินทร์เดชาเป็นปรากฏการณ์ที่ชัดเจนเลยครับ กระทรวงศึกษา โดยนาย ณัฐพงศ์ ผมไม่รู้เรียกชื่อมันถูกหรือเปล่านะไอ้รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาเนี่ย มีการโต้แย้งกันที่หน้ากระทรวงหลาย2 ครั้ง3 ครั้งที่นักเรียนไปชุมนุมกันมีการโต้กันระหว่างตัวรัฐมนตรีนกหวีดคนนี้กับตัวแทนนักเรียน ก็สรุปแล้วว่า นักเรียนมีเสรีภาพมีประชาธิปไตยมีคำสั่งลงไปหาโรงเรียนแล้ว แต่ปรากฏว่าโรงเรียนบดินทร์วันนี้ฝืนคำสั่งเฉยๆครับปิดโรงเรียน ไม่ให้มีการชุมนุม ผมถึงบอกว่านี่คือภาวะการบริหารรัฐไทย บริหารราชการแบบไทยๆอย่างนี้ครับคือหน้าไหว้หลังหลอกคนเป็นรัฐมนตรียังหน้าไหว้หลังหลอกได้ คนเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็หน้าไหว้หลังหลอกเป็นต้นแบบอยู่แล้ว คนเป็นสวมันก็หน้าไหว้หลังหลอก ก็มีอย่างที่ไหนเด็กนักเรียนเขาเอาเอกสารไปเลยว่านี่เป็นคำสั่งของรัฐมนตรีสั่งไปถึงทุกโรงเรียน แล้วมาปิดอย่างนี้ได้ยังไง นี่คือข่าวการนะครับ โรงเรียนบดินทร์เดชา ใช้รถบัส ปิดหน้าโรงเรียน เรียกตำรวจมาเสริมเอาตำรวจเข้ามาในโรงเรียนเลย ไม่ให้มีการชุมนุม นี่ครับดู แต่เมื่อ90ปีนี้ เยาวชนเก่งๆที่กล้าออกมาต่อสู้นั้น สังคมมันเป็นเผด็จการหนักกว่านี้ครับเมื่อ70ปีที่แล้ว ก็เลยมีออกมาน้อยมากก็มี จิตรภูมิศักดิ์เป็นตัวแทนคนหนึ่งแต่จริงๆก็มีหลายคนนะครับคนในรุ่นนั้น ที่หนีเข้าป่า ไปเพื่อจะสู้กับรัฐบาลเผด็จการเพราะไม่มีทางออกไม่มีทางเลือกอื่น การปิดโรงเรียน บดินทร์เดชาของผู้อำนวยการโรงเรียนที่สั่งปิดนะครับ นี่ก็หนังสือพิมพ์อีกฉบับหนึ่งลง ลายเซ็นของตัวผู้อำนวยการโรงเรียนเลยครับ เมื่อวันที่ 25เห็นชัดเจนนะครับว่าวันนี้เรามีเหตุผลที่จะต้องพูดถึง 90 ปีชาตการของ คุณจิตรภูมิศักดิ์ จิตรภูมิศักดิ์นี่เขา เป็นนักนิสิตคณะอักษรศาสตร์นะครับที่จุฬา อย่างว่าเมื่อ70 ปี อายุท่านถ้าวันนี้มีชีวิตอยู่ก็90 ปี ดังนั้น ตอนที่อายุ20ก็คือ70 ปีที่แล้ว คนเข้ามหาลัยก็ประมาณ 17-18 นี่แหละครับเหมือนกับนักเรียนวันนี้ครับ เขาเข้าไปเรียนแล้วด้วยความเป็นยีเนียสของเขาเป็นนักเรียนเรียนเก่งแล้วเขาเห็นปัญหาสังคม ตอนนั้น สมัย เป็นช่วงสมัยก่อนช่วงสมัยสฤษดิ์ก่อนสฤษดิ์ด้วยซ้ำไป เขาก็ไปเสนอความเห็น แน่นอนอยู่ในจุฬานี่เป็นมหาวิทยาลัย โบราณอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของจารีตประเพณีนี่หนักหนาสาหัสมากช่วงที่ผมเป็นนิสิตก็ต้องต่อสู้กับขนบธรรมเนียมจารีตที่กดนักศึกษา กดความคิด นะครับโดยใช้ระบบโซตัสเราก็ต่อสู้กันตั้งแต่อยู่ในมหาวิทยาลัย แล้วครูบาอาจารย์ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ครอบครัวของสายเผด็จการทั้งนั้นเมียทหารก็เข้ามาทำงาน เป็น ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะคณะครุศาสตร์เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น เมียนายสมคิดเมียนายประยุทธ์มันก็อยู่คณะอักษรศาสตร์เห็นไหมครับมันเป็นเส้นเป็นสายมันหมดเลยครับ ดังนั้น ย้อนหลังกลับไป70กว่าปีเนี่ยที่จิตรภูมิศักดิ์เป็นนักศึกษาปีหนึ่ง เขาก็ มีความเห็น ปรากฏมันไม่เปิดทางให้มีเสรีภาพในการความคิดเขาเสนอความคิดหลายอย่าง หนังสือที่เขาเขียนขึ้นลองคิดดูนะครับคนอายุ17 18เนี่ยเขียนหนังสือกลายเป็น หนังสือที่ดีที่สุดเล่มหนึ่ง นะครับในการ ให้เห็นถึง ระบบ โครงสร้างของ การปกครองไทยที่เรียกว่าโฉมหน้าศักดินาไทย เล่มนี้ถ้าใคร รู้จักจิตก็จะต้องเห็นหนังสือนี้ส่วนจะได้อ่านหรือไม่อ่านไม่ได้อ่านในอีกเรื่องหนึ่ง เขาแจกแจงคำว่าศักดินาไทยเป็นยังไงนี่แหมละเอียด หนังสือหลายเล่มวรรณกรรมต่างประเทศเก่งภาษาอังกฤษด้วยครับ หนังสือเรื่องแม่ซึ่งเป็นวรรณกรรมเอก ของรัสเซียนะครับเขียนโดย แม็กซิมกอร์กี้เนี่ยมีการคงอ่านภาษารัสเซียไม่ออกนะฮะแปลเป็นภาษาอังกฤษเขาก็แปลนิยายเรื่องนี้ใครไปอ่านจะเห็นประทับใจมากคือแปลได้ไพเราะสละสลวยมาก อ่านและเข้าใจ ชีวิตความผูกพันระหว่างนักปฏิวัติที่จะต่อสู้ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ย กับการที่ถูกโครงสร้าง ศักดินาหรือโครงสร้างจารีตนิยมกดทับ มันไปอยู่ที่ครอบครัว แม่จะเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ลูกเนี่ยออกไปต่อสู้ด้วยความเป็นห่วงที่ผมยกตัวอย่างมาเหมือนกรณีผู้นำนักเรียนนักศึกษาวันนี้คุณรุ้งหรือคุณเพนกวินเนี่ยผมเชื่อว่าเจอปัญหาภายในครอบครัวทั้งนั้นเพราะไม่มีแม่คนไหนนะครับอยากจะให้ลูกออกไปต่อสู้เพราะเป็นห่วงลูก แม่ในแม็กซิมในเรื่องของแม็กซิมกอกี้ก็ห่วงลูกชายที่เป็นกรรมกรแม่เป็นกรรมกรยากจนลูกเป็นนักศึกษา ก็ห่วง แต่สุดท้าย ต่อสู้ไปต่อสู้มาแม่กลายเป็นนักปฏิวัติ นี่ก็คือเรื่องของหนังสือเรื่องแม่ไปหาอ่านดูนะครับจิตรภูมิศักดิ์แปลได้ดีมาก จิตยังได้ถ่ายทอดอารมณ์ความคิด จากบทกวีของจีน หรือของประเทศอื่นๆมาเป็นบทกวีไทยได้ ไพเราะอีกเหมือนกัน หลูซิ่น เป็น กวีเอก ของจีนในยุคปฏิวัติ ได้เขียนบทกวีบทหนึ่งพูดถึงเรื่องคนรุ่นใหม่ เราจะต้องเข้าต่อสู้ร่วมช่วยเหลือกับคนรุ่นใหม่ จิตก็แปลมาได้ไพเราะผมยังประทับใจถึงวันนี้ ขอยกให้ท่านฟังอีกทีนะฮะ แม้นคนพันบัญชาชี้หน้าเย้ย จงขวางคิ้วเย็นชาเฉยเถิดสหาย แม้นผองเหล่านวชนเกิดกลกาย จงน้อมกายก้มหัวเป็นงัวงาน บทกวีจีน ถ้าจะแปลตรงตัวมันก็ ไม่สอดคล้องจะเป็นกวีไทยได้แต่จิตได้เรียบเรียงได้ไพเราะมาก แม้นคนพันบัญชาชี้หน้าเย้ยในยุคปฏิวัติจีนนี่มันมีคนเยอะนะครับที่ต่อต้านการปฏิวัตินะ วันนี้ที่จีนเจริญรุ่งเรืองโค่นล้มราชวงศ์ชิงได้จัดตั้งระบบรัฐที่มีเสถียรภาพได้เนี่ย เป็นผลมาจากการต่อสู้ทางความคิดถามว่าคนต่อต้านมีไหมมีเหมือนกันครับ วันนี้ ถ้าใครเอาบทกวีนี้ มาศึกษาก็จะเห็นว่า ไอ้พลังต่อต้านทั้งหลายที่ออกมาโดยหมอวรงค์เนี่ยกระจอก ไอ้นี่ไม่ใช่คนพันบัญชาที่น่าเยอะแล้วแค่คน5 คน 10 คนเยอะเท่านั้นเอง แม้นคนพันบัญชาที่น่าเย้ย ก็ขอให้เราอย่าสนใจ จงขวางคิ้ว คือไม่สนขวางคิ้วเย็นชาเฉยเถิดสหาย ช่างมัน แต่เมื่อผองเหล่านวชนเกิดกลไกคนรุ่นใหม่เกิดขึ้นแล้ว เนี่ยวันนี้คนรุ่นใหม่เกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นเราต้องสนับสนุนคนรุ่นใหม่ในการเปลี่ยนแปลงแล้วการเปลี่ยนแปลง ที่อำนาจเผด็จการเดิมมันจะปิดกั้นการเปลี่ยนแปลงที่ยากที่สุดก็คือ คนหนุ่มคนสาวครับ พลังคนหนุ่มคนสาวเนี่ยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้น ผู้นำเสื้อแดงทั้งหลายนะครับ แกนนำเสื้อแดงแกนนำประชาธิปไตยทั้งหลายเข้าใจตรงนี้ด้วยอย่าไปขัดขวางเขา ช่วยประคับประคองให้เขาไปให้เขา ได้ เดินนำหน้าการต่อสู้ไปอย่างปลอดภัยเราก็หนุนหลังเข้าไป แม้นผองเหล่านวชนเกิดกลกาย จงน้อมกายก้มหัวเป็นงวงงาน ชนชั้นใหม่เกิดแล้ว ชนชั้นนำการต่อสู้เกิดแล้ว ก็สนับสนุนเขา อีกอันหนึ่งที่ ผมเข้าใจว่าอันนี้เป็นบทกวีที่ท่านเขียนขึ้นเอง คงไม่ได้แปลนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจ ก็ไพเราะมาก เพื่อลบรอยคราบน้ำตาประชาราษฎร์ สักพันชาติจักสู้มวยด้วยหฤหัน แม้นชีพใหม่มีเหมือนหวังอีกครั้งคัน จักน้อมพลีชีพนั้นเพื่อมวลชนคือรับใช้ประชาชนอย่างสุดจิตสุดใจ แม้นตายไปก็ต้องยอม เกิดชาติใหม่ถ้ามีเกิดได้ก็จะ พลีชีพเพื่อประชาชนรับใช้ประชาชนนี่ก็คือบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์ บทเพลงแต่งเก่งด้วยครับ เพลงที่มีพลังมาก แล้วนักต่อสู้ทั้งหลาย เอาไปร้องแล้วเข้าใจในเนื้อเพลงนี่จะเห็นมีพลังมากคือแสงดาวแห่งศรัทธา พร่างพรายแสงดวงดาวน้อยสกาว นะครับ อันนี้ไม่ต้องมาร้องให้ท่านฟังนะฮะ <laughs> ไม่มีเวลาพอ คุณจิตเกิดเมื่อวันที่25 กันยายน 2473 คือเมื่อวานนี้ วันนี้26นะครับ เขาก็บอกว่า เป็นบุตรใครยังไงเป็นคนที่ไหนนะครับ เอาละ รายละเอียดประวัติท่านไปหาอ่านเอง แต่ที่สำคัญวันนี้ ก็คือ วันที่เขาเป็นนัก นิสิตปีที่หนึ่งเนี่ยเขาได้เสนอสิ่งใหม่ๆ แต่สังคมไทยวันนั้นมองว่าเป็นการ 112 แต่112วันนั้นเนี่ยกระบวนการจัดการ112วันนั้นไม่เหมือนวันนี้ วันนั้นในมหาวิทยาลัยดูเหมือนกับ จะปราณีหน่อยครับไม่ได้ถูกดำเนินคดีแต่จับโยนบก การจับโยนบกก็คือจับแล้วก็ทุ่มกันอย่างนี้ครับ นิสิตนักศึกษาในนักนิสิตที่หัวเก่าในมหาลัยเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นส่วนน้อยก็ถูกจับโยนบก วันนี้เรามาดูนะครับจุฬายังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ คุณเนติวิทย์ น้องบออีกคนหนึ่งเนาะชื่ออะไรคุณนัทไม่จำชื่อเขาไม่ได้เลยนะ จำชื่อเล่นได้อีกคนหนึ่งคือคุณเนติวิทย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังกลั่นแกล้ง เอาเขาออกจาก สมาชิกสภานิสิตเห็นไหมครับ ก็ไม่ได้ต่างจากโยนบกนะครับท่านจะเห็นว่า ไอ้รากของเผด็จการในสังคมไทยที่สะท้อนอยู่ที่จุฬานี่ มันหนักหนาสาหัสมากวันนี้รากนี้มันอยู่ในทุกโรงเรียน แล้ววันนี้เด็กเห็นหมดแล้วครับ เด็กเห็นหมดแล้วเด็กจึงออกมาเรียกร้อง ให้มีประชาธิปไตยและเรียกร้องให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมเรียกร้องให้มีกติกาเรียกร้องให้มีกระบวนการยุติธรรมแบบมาตรฐานเดียวไม่ใช่เลือกปฏิบัติได้ สิ่งเหล่านี้มันจึงเป็นพลังบริสุทธิ์ที่นายประยุทธ์ต้องมองเห็นแต่นายประยุทธ์โง่เกินไปมองไม่เห็นครับ แล้วสุดท้าย จอมพลสฤษดิ์ ก็เอื้อมมือเข้าไปจับจิตรภูมิศักดิ์ มาใส่คุก เป็นยังไงฮะ และสมัยนั้นนี่หนักหนาสาหัสไม่มีปราณีหรอกครับที่ผมว่าปราณีก็คือดูเหมือนว่าจะปราณีก็จับโยนบก อาจารย์มหาลัยก็ไม่เคยสอบสวนไม่มีเหตุการณ์ปล่อยเลยครับ วันนี้ก็ยังกลั่นแกล้งนิสิตจุฬาอยู่ ยังกลั่นแกล้งนักศึกษาในอีกหลายมหาลัยที่ธรรมศาสตร์เห็นไหมครับ เหมือนกัน แสดงว่ารากเหง้าเผด็จการตัวนี้นี่มันยังเป็นรากเหง้าเดิมกับสิ่งที่จิตรภูมิศักดิ์ต่อสู้มาเมื่อ70กว่าปีผ่านมาแล้ว จิตถูกจอมพลสฤษดิ์ จับเข้าคุก6 ปีครับ สมัยนั้นก็ใช้คำสั่งเลยไม่ต้องผ่านศาล เรื่องราวในคุกของจิตรภูมิศักดิ์ก็เป็นตำนานอีกเหมือนกัน คุณทองใบทองเปาตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วก็ถูกจับด้วยก็มีการเขียนเรื่องราวที่เรียกว่าคอมมิวนิสต์ลาดยาว แล้วสุดท้ายก็ไม่มีทางออกสังคมไม่มีทางออกให้ เมื่อได้รับการปล่อยตัวก็ อุดมการณ์ยังมีอยู่ก็ เดินทางเข้าป่า แล้วไปเป็นทหารสู้กับรัฐบาลเผด็จการสฤษดิ์สมัยนั้น ก็แน่นอน ก็เป็นนิสิตเป็นนักศึกษาแต่จิตใจสู้รบ และสุดท้ายก็ถูกยิงตาย ในการต่อสู้ก็ถูกยิงตายก็แน่นอน ก็ไม่ได้ฝึกฝนเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่ว่าพลทหารที่ถูก ครอบงำความคิดว่าคนเหล่านี้เป็นคนเลวก็ฆ่ากัน ดังนั้นการทำลายตั้งแต่ในมหาวิทยาลัยจนถึงในชนบทนี่ตั้งแต่ในเมืองสู่ชนบทนี่คือความเลวร้ายของสังคมเรา ที่ไม่ให้คนดีเติบโตขึ้นได้เลย วันนี้ สังคมพัฒนามาแล้วในเวลาชาตการของจิตรภูมิศักดิ์90 ปี เขาเกิดตั้งแต่2497นะครับ ตั้งแต่ ขอโทษ เกิด25 กันยา2473ขอโทษ2473ก็90 ปีนี่จะเห็นว่าสังคมไทยแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการทางโครงสร้างเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนแปลงตึกรามบ้านช่องแต่แก่นของระบบไม่ได้เปลี่ยนเลยดังนั้นไอ้แก่นรากตัวนี้ครับมันถึง ถ่วงดึงเหนี่ยวรั้งการพัฒนาของประเทศไทย จะพัฒนาไปสู่รัฐสมัยใหม่มีรัฐสวัสดิการก็ไม่ได้กูก็ทำลายทักษิณก็เป็นเหยื่ออีกเหมือนกัน เหยื่ออย่างทักษิณมีมาตลอด ดังนั้นวันนี้พอเกิดเหตุกรณีของมีภาพของ อดีตภรรยาของท่านทักษิณคือคุณหญิงพจมานได้เข้าเฝ้า กษัตริย์ ปรากฏว่าในบรรยากาศทางการเมืองอย่างนี้มันถึงได้เกิดความเข้าใจ ปั่นป่วนไปหมดเลยเห็นไหมฮะเป็นข่าวใหญ่ ผมจึงนำเรื่องนี้มา นำมาเสนอต่อท่าน อย่างเป็นระบบและให้เราได้คิด ได้รอบด้านนะครับ ชีวิตของจิตรภูมิศักดิ์จึงกลายเป็นตำนาน ภาพนี้ก็ เป็นภาพ เมื่อ70กว่าปีก่อนอายุก็น่าอยู่ประมาณ15 16 17นี่แหละครับ ดูภาพนี้แล้วก็นึกถึงเพนกวิน นึกถึงน้องลุงนึกถึงนักเรียนนึกถึงตัวแทนนักเรียนอีกหลายๆคน ที่เขาปักใจในการต่อสู้ แล้วอย่างนี้นี่ถ้าเราเป็น แกนนำคนเสื้อแดงเราเป็นแกนนำ หรือว่าเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เราจะทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยได้หรือครับ พยายามที่จะไป สัมภาษณ์ แล้วก็ ไม่ได้ให้ร้ายนักเรียนนักศึกษาแต่เสมือนหนึ่งให้ร้ายเขา ไม่ยอมทำความเข้าใจต่อความเป็นจริงในเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ผมว่าเราจะเรียกตัวเองว่าเราเป็นผู้นำการต่อสู้ได้หรือครับถ้าอย่างนั้น อันนี้เราเอาประวัติศาสตร์มาเราก็จะเห็นชัด จิตรภูมิศักดิ์ในวันนั้นนี่ก็เหมือนกับเด็กหน้าใสๆในวันนี้ ที่มีอุดมการณ์มีความจริงใจอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศชาติให้มันเจริญรุ่งเรืองให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ ผมพูดอย่างนี้ได้เต็มที่เพราะว่าวันที่ผมอายุ 17-18 ผมก็อยู่ในฐานะเป็นนักต่อสู้อยู่ในมหาวิทยาลัย ถูกไล่ยิงปราบปรามตั้งแต่ 14 ตุลา 6 ตุลามาจนถึงวันนี้เป็นผู้แทนราษฎร ดังนั้น อุดมการณ์ของเรายังยืนอยู่ แล้วยังยืนหยัดต่อสู้ต่อไป ส่วนใครจะละทิ้งอุดมการณ์ออกนอกเส้นทางไปก็เรื่องของเขา ผมจึงไม่สะทกสะท้านและไม่รู้สึก เสียอกเสียใจกับอนาคตของชีวิตที่ไม่ได้กลับไปเป็นผู้แทนราษฎรดังนั้นพวกสลิ่มที่ออกมาว่าผมไม่ต้องพูดแล้วนะครับ ทำอะไรผมไม่ได้หรอกในทางจิตใจของผมนี่ไม่มีทาง นิสิตสภานิสิตจุฬา และก็ได้นี่ตามข่าวมติชนนะสภานิสิตจุฬาแถลงขอโทษจิตรภูมิศักดิ์ที่ได้รับความอยุติธรรมตลอด7ทศวรรษตลอด70ปี เหตุการณ์วันนี้ จึงถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ จากแถลงการของ ที่จุฬาผมมองว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของจุฬาเท่านั้นแต่ว่าจุฬาเป็นต้นเรื่องแต่จริงๆแล้วเป็นอารมณ์ของเยาวชนนักเรียนนักศึกษา ทั้งประเทศไทยที่ได้รับทราบเรื่องนี้ ดังนั้นเราจึงเห็น การ ระลึกถึงจิต เราเห็นการร้องเพลงของคุณจิตรภูมิศักดิ์ เพลงแสงดาวแห่งศรัทธาในการ ชุมนุมต่อต้านเผด็จการในที่ต่างๆทั้งนักเรียนนักศึกษาแสดงให้เห็นว่ามันอยู่ในจิตวิญญาณของพี่น้องประชาชนของเยาวชนเราแล้ว แต่ว่าที่จุฬาเนี่ย นะครับเมื่อวันที่ 25 กันยายนเนี่ยเขาได้ออกแถลงการนะครับโดยสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสโมสรนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาร่วมกัน ออก คำสดุดีนี้ให้แก่จิตรภูมิศักดิ์ ดังนั้น แม้เราจะไม่เชื่อว่าดวงวิญญาณมีจริง นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุด สิ่งที่จิตรภูมิศักดิ์ทำสิ่งที่เขาผลงานของเขาได้รับการยอมรับจากประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆและ นี่คือสัญญาณว่าการต่อต้าน เผด็จการ การต่อต้านต่ออำนาจเผด็จการที่กดประชาชนไม่ให้เกิดความเท่าเทียมไม่ให้เกิดความเสมอภาค หรือในหนึ่งก็คือการเสนอการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นั้น วันนี้มันเป็นพลังที่เป็นจริง มันเป็นพลัง ที่ถูกต้อง นะครับที่มนุษย์จะต้องพัฒนา ผลักดันให้เกิดการพัฒนาสังคม จาก ล้าความล้าหลังสู่ความทันสมัยจากการกดขี่ขูดรีดสู่ความเท่าเทียมกัน จากความไม่เสมอภาคสู่ความเสมอภาคนะครับนี่ก็คือหนังสือของ เอกสารของจุฬาลงกรณ์ในนามของสโมสร สภานิสิตจุฬาลงกรณ์นะครับและสโมสรนิสิต รัฐศาสตร์จุฬา นะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับขอขอบคุณสิ่งที่ท่านทำ และเราจะได้ร่วมเติมเต็ม ความถูกต้องต่อไป ในสถานการณ์เช่นนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับว่า ในขณะที่ประชาชนตาสว่าง ประชาชนเรียนรู้ ประชาชนรับถ่ายทอด วัฒนธรรมอุดมการณ์ต่อรุ่นรุ่นสู่รุ่นจากจิตรภูมิศักดิ์เมื่อ70กว่าปีก่อนมาถึง นักเรียนนักศึกษาวันนี้ แต่สิ่งที่น่า เป็นห่วงที่สุดก็คือความล้าหลังของตำรวจครับ <laughs> ตำรวจหรือนายประยุทธ์มีวิธีคิดแบบเดียวกัน ผ่านสถาบันการศึกษา ที่ล้าหลังเหมือนกันมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจ แล้วก็รัฐประหารมาเป็นนายก วันนี้ มีวาทกรรมออกมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเชื่อว่าม็อบเรียกร้องประชาธิปไตยมีคนอยู่เบื้องหลังเปรียบดังสุภาษิตเชือกจูงควายน้ำลายจูงคน ผมไม่รู้ว่าสุภาษิตอะไรของแก คำว่าสุภาษิตนี่มันต้องเป็นคำกล่าวกันต่อเชื่อมกันมานานแล้ว นะครับ ไอ้นี่ตั้งขึ้นเองครับ เชือกจูงควาย น้ำลายจูงคน แม่พอฟังแล้วมันชักกระ ตังหงิดตังหงิดนะครับ ผมเลยอยาก จะสร้างสุภาษิตแข่งกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสักหน่อย อำนาจจูงควาย ฆ่าประชาชนตาย ก็กล้าทำครับ70 กว่าปีของการ ของจิตรภูมิศักดิ์90 ปีชาติการ ของจิตรภูมิศักดิ์ ฆ่าประชาชนตั้งแต่ ยุคจอมพลสฤษดิ์ มาถึงปัจจุบัน ยังฆ่ากันอยู่เลยครับ แล้วคนที่ฆ่านั้นถูกบัญชาการจากคนหัวกินเกียนอย่างนายจักรทิพย์อย่างนายประยุทธ์อย่างนายพวกนี้ครับ ถามว่า คุณไปฆ่าประชาชนได้ยังไง14 ตุลาคุณก็ฆ่านักเรียนนักศึกษามาแล้ว6 ตุลาก็สังหารประชาชนนักศึกษามาแล้ว พฤษภาธมิฬ35ก็ฆ่ามาแล้ว10 เมษาปี52ก็ฆ่าปี53ก็ฆ่า10 เมษาก็เจอ พฤษภา53ก็เจอ แล้วที่สำคัญคือไอ้คนฆ่ายังลอยนวลอยู่ทุกวันนี้ จากรุ่นต่อรุ่น ได้ดิบได้ดีไอ้ส่วนหนึ่งตายไปแล้วตามอายุไข ไอ้คนสั่งฆ่าตายตามอายุไขก็ส่วนหนึ่งแต่ไอ้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วศาลกลับไม่พิจารณาคดีเหล่านี้เลย แล้วไม่มีการดำเนินคดีเหล่านี้เลย ดังนั้นเราถึงได้เห็นคนที่กระทำผิดอย่างรุนแรงฉีกรัฐธรรมนูญขี่รถถังออกมาได้รับอภัยโทษเป็นประจำ แต่คนดีๆที่อ้างว่ากระทำผิดเพียงแค่ลงนาม รับรองสำเนาบัตรประชาชนถูกต้องอย่างทักษิณ ก็เป็นความผิดมหันต์ที่ไม่มีการอภัยโทษไม่มีการนิรโทษให้เห็นไหมครับ ท่านเห็นความไม่เป็นธรรมเห็นการเลือกปฏิบัติ ที่ไม่สามารถจะ บอกความถูกต้องได้เนี่ยอย่างนี้เนี่ย มันเกิดขึ้น ผมก็เลยว่าเอ๊ะไอ้คำสุภาษิตอย่างนี้มันต้องเจอสุภาษิตของสุนัยสิ อำนาจจูงควาย ใครเป็นควายล่ะครับ ไปฆ่าประชาชนเขาได้ยังไง ที่ราชประสงค์เนี่ยคุณยิง sniper อย่างนั้นได้ยังไง แล้วศาลนั่นนะ ทำเป็นไม่เห็นคดีมีก็ถีบออกไปหมดมันทำได้ยังไง สังคมอย่างนี้ เราจะไม่เปลี่ยนแปลงมันหรอครับ ผมเลยสร้างสโลแกนมาว่าอำนาจจูงควาย ฆ่าประชาชนตายมันก็กล้าทำควายแท้ๆแล้วครับคนพวกนั้น สถานการณ์วันนี้นะครับก็เอาละผมก็เก็บรายละเอียดให้ท่านดูว่า เหตุการณ์สำคัญ เรายังจะต้องติดตามกันต่อไป ก็จะเข้าสู่ กระบวนการความเห็นนะครับที่ท่านร่วมอภิปรายมาแล้วนี่คือรายการวันเสาร์